สวัสดีครับชาวราศีกุมนะครับ คลิปนี้เป็นการเจาะลึกดวงชะตาโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมประจำวันที่ 1 ธันวาคม 68 นี้นะครับ วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม ดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรนะครับ จะเจาะลึกเฉพาะการเงินและโชคลาภและก็มีตัวเลขนำโชคนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะตำแหน่ง 16 พฤศจิกายนนะครับ ผมถอดรหัสออกมาได้ 5 กับ 6 ได้อย่าง 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขนำโชคมา 165 เลยนะครับ ทุกท่านท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปที่แล้วก็บอกว่ามาตั้งแต่ไปลาวพัฒนา 165 แล้วนะครับ ก็มาเป็น 145 แทน 1 2 3 เฉพาะการเงินและโชคลาภนะครับ ในวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชาวราศีกุมนะครับ The Magician ท่านจะมีโชคลาภปาฏิหาริย์นะครับ ชาวราศีกุมนะ ราศีกุม The Magician ไพ่พรสวรรค์ไพ่ปาฏิหาริย์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ The Sun ดวงค่อนข้างเปิดทางอย่างมากมาย เลขรถพาหนะนำโชคก็ได้ ได้โชคลาภที่ทางไกลก็ได้รถก็ลอตเตอรี่ก็ได้ม้าแทนตำแหน่งของรถนะครับ นี่คือ The Magician โชคใหญ่ไพศาลนะครับอู้หู10ถ้วย ถ้าเลขรถกับเลขบ้านท่านเป็นเลขเดียวกันนะครับ ชาวราศีกุมนะ มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนา10ถ้วยเฉลิมฉลอง The Magician ได้ถ้าบุญกุศลเต็มเปี่ยม ทำอะไรก็ถูกใจชี้ขึ้นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ แล้วมาถอดรหัสตัวเลขกันดูนะครับ ว่าตัวเลขนำโชคของชาวราศีกุมนี้ จะเป็นตัวเลขอะไรกับผมโกโก้พ่อมดน้อยท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ฝากให้กำลังใจช่องในการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ1 ธันวาคม 2568 ของชาวราศีกุมตัวเลขนำโชคของท่านได้แก่ 1 2 3 เลขที่ออกได้แก่นะครับ นี่คือเป็นการตัวเลขเสี่ยงทายนะครับ ชาวราศีกุมนะ 2 1 6 216 นะครับ นี่คือตัวเลขนำโชคจะเอาไปเสี่ยงทายลอตเตอรี่ 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายของแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้ วันจันทร์ที่ 1 ธันวาจันทร์ก็คือลำดับที่ 2 อยู่แล้วนะครับ วันจันทร์มีกำลังเทวดานางฟ้า 15 พระองค์ นี่คือคลิปพยากรณ์ 1 ธันวาคม ตัวเลขนำโชค ดวงดาวโชคลาภที่ทางการเงินของท่านค่อนข้างดีมากเลยนะครับ The Magician The Sun และก็ 10 ถ้วยเฉลิมฉลองรางวัลที่ 1 5 ใบ 5 6 30 30 ล้าน อาจจะเป็นของชาวราศีกุมเตรียมรับโชคได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ